แม่ค้าแม่ค้ามีห้อยผ้าอะไรไหมครับ ห้อยผ้าอะไรครับ โอ้ย อะไรกาลินทองกับ ตองเงินต่อทอง แม่ค้าคนสวยครับขายของดีนะ สำหรับคลิปนี้ครับเป็นเวลาช่วงเช้าๆนะผมก็ก่อนทำงานนะผมก็จะมาส่องพระนะครับ กับเพื่อนๆครับมีวัตถุมงคลมาให้เพื่อนชมนะผมอยู่กับอาจารย์วิทย์นะครับแล้วก็คเนนะครับผม
สวัสดีครับผม
ครับผม
ครับ นี่ที่อาจารย์วิทย์กำลังดูนี่ก็เป็นพระปิดตา สายวัดสะพานสูงครับหลวงพ่อแว่นครับ พระอาจารย์แว่นวัดสะพานสูงครับรุ่นกองทุน รุ่นกองทุนนะปีหกสี่นะครับผม มีหลายเนื้อนะครับ มีหลายเนื้อ องค์ไม่แพงนะครับผมนี่ องค์ละร้อยนะครับนี่องค์ละร้อย นี่ครับ ปิดทองเนื้อปิดทอง มีเนื้อผงคุกลักด้วยนะครับ
สีดำสวยเลย
จานหน้าหลังนะครับนี่
เนี่ยมือ
อืมครับ เดี๋ยวขอชมนี่ครับ
สีดำสวยนะ
ปิดทอง ข้างหลังน่าจะเขียนว่าปูเอี่ยมนะครับนี่ ดูดูกล่องนะก็จะเขียนว่า พระปิดตาเนื้อว่านโรยผงตะไบ ผง เหล็กน้ำพีอาจารย์แว่นวัดสะพานสูง อาจารย์แว่นวัดสะพานสูงนะครับผม สนใจก็ทักมาได้นะครับองค์ละร้อยครับองค์ละร้อยเอง เชิญอาจารย์เขาดู
ขอเงินนี่
ที่คุกลักหน่อย
รูปลักษณ์สวยมาก
นี่เนื้อ คุกลัก อาจารย์ช่วยแกะเลย
รูปลักษณ์สวยมาก
นี่ครับ นี่เนื้อคุกลักนะ ก็มีหลายองค์นะครับผม ก็ องค์ละร้อยหมดนะครับ นี่ครับนี่ด้านหลังเหมือนกันนะครับวันนี้นี่คุกลัก
นี่สวยฟิลเตอร์ก็ดีเลย
เนื้อสบู่เลือด อันนี้ก็เป็นเนื้อ เขาเรียกว่าเนื้อ ผงพุทธคุณชานหมากหรือเปล่ามีมีมีสามเนื้อป่ะสามมีสามเนื้อสามเนื้ออะไร
สามเดือนครับ
ครับ เอาเถอะเอาเจ้าองค์ละเอาเถอะ
โอ้ไปขอตังค์ได้ไหม
นะ
ไปลงมาหา ไปรักเมียกัน
<laughs> ขอเมียก่อน
เมียคนไหน
เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวบอกราคาพิเศษให้เดี๋ยวจบ นี่ก็นะ นี่ก็เป็นเหรียญนะครับเหรียญนี่ เหรียญหลวงพ่อ วัดอ้อมใหญ่นะที่ไปเช่ามานะครับผมในนี้
องค์ละร้อยครับผมองค์ละร้อยครับ
นี่เอา องค์ละร้อย
มันจะเกมให้หมด ครับชื่ออะไร
หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงองค์ละร้อยครับ
อันนี้เนื้อขาวก็มีเนื้อขาว
เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวไปหา
มีสีเนื้อ
เดี๋ยวเดินไปหา
นี่เนื้อขาวนะครับนี่ เนื้อขาว เนื้อขาวก็เหมือนลักษณะเหมือนกันนะครับผม กันแต่ติดสีนะครับ
เดี๋ยวนะ ผมเก็บก่อน
ส่วนที่อยู่ในมือผมนี่เป็น เหรียญหลวงพ่อ เหรียญวัดอ้อมใหญ่นะผมที่ไปเช่า ที่สนามพระนะครับผมในปีศูนย์สามนะครับ ปีศูนย์สาม ออกงาน
ดูก่อน
ผูกพัทธสีมานะผมวัดอ้อมใหญ่นะครับอำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐมนะปีสองพันห้าร้อยสามนะครับผม รุ่นนี้มีเนื้อทองแดงแล้วก็ชุบทองนะครับแต่ชุบทองนี่ท่านเจ้าวาดน่าจะไปชุบทีหลังนะปีสองพันห้าร้อยสิบนะชุบทีหลังนะ ครับ มี ตามข้อมูลครับว่ามีหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมปลุกเสกเลยครับหลวงพ่อผลวัดหลวงพ่อผลวัดเทียนดัด หลวงพ่อผลวัดเทียนดัดหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับผม
แล้วเราพ่อกันอยู่ไหน
องค์เล็กนะครับ ครับ กระไหลทองแล้วก็ทองแดงธรรมดานะครับผม ตอนนี้วัดอ้อมใหญ่กำลังดังนะท้าวเวสสุวรรณ
ครับผม
กำลังดังมาก นี่ใครสนใจผลิตภัณฑ์นะครับผมนี่นี่ของนี่ของผมเองนะครับผมทำเองนะครับแซ่บภูทรนะครับผมน้ำพริกเผาสูตรเด็ดนะครับผมนี่สูตรปลาร้านะครับผมนี่ ทำสูตรปลาร้า ทำนะครับ ใครสนใจก็สั่งได้นะครับผมหนึ่งราคาไม่แพงครับ นี่ครับสูตรปลาร้า ปลาร้าบองนะครับ ไม่ใส่น้ำมันนะครับผมเจียวบอง
แก้วบองครับ
ไม่มีน้ำมันอาจารย์ แล้วปลาร้าสุกใช้ปลาร้าสุก เป็นฝาเกลียว เนี่ยเป็นฝาเกลียวเลยเอาออกเออกินแล้วเนี่ยฝาเกลียวก็ฉีกออกเออฝา
วาซีนวาสลิน
ฉีกออก พัฒนาสูตรตั้งนาน แต่มาดูพักเครื่องต่อนะครับดูพักเครื่องต่อ <laughs> ใครสนใจก็สั่งทางแอดมินได้นะครับ นี่บรรยากาศช่วงเช้าแล้ววันนี้แดดร้อนนะผมเนี่ยแดดร้อน
กลายเป็นภูธรแล้ว
เออ แม่ค้าแม่ค้ามีห้อยผ้าอะไรไหมครับ
โน้ต
ห้อยผ้าอะไรครับ โอ้ย
สาลิกาลิ้น
อะไรกาลิมทองกับ ตองเงินต่อทองโอ้แม่ค้าคนสวยครับขายของดีนะ มาดูพระกันต่อนะ นี่ก็เป็น นี่เป็นชุดของจานวิทย์นะครับผมที่ให้มาดูประกอบกับ หลวงพ่อวัดอ้อมใหญ่เหรียญอันนี้เป็นเหรียญ งานปุพัทธสีมา วัดมาบตาพุธ ปีศูนย์สามครับผม
เอาไว้กันนะ
ปีศูนย์สาม มีสองเหรียญ ออกจากกุ ใหม่ๆนี้ราคาหลายพันอยู่นะหยิบ
พันห้ามั้งตอนที่
พันห้าใช่ไหม
วันวันแรกวันแรกที่
วันแรกพันห้า
ที่จองที่จองอ่ะ
อืม วันต่อมา
ก็ที่ผมก็โดนบวกมาหลายมาเยอะอยู่เกือบเท่าตัวเลย
ไม่ โอ้เกี่ยวค่าตัวนะ ว่ามี พระเกจิอาจารย์หลายหลายหลายองค์ปลุกเสกนะครับ พระเกจิสายระยองสมัยนั้นเนาะ
ใช่ครับผม
มีหลวงปู่ทิมได้ไหม ไม่น่ามีนะในเป็นประวัติไม่น่ามีนะ
ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อืม
เพราะเพราะจำไม่ได้แล้ว <laughs> ตอนตอนที่นั่น
มีหลวงพ่อบุญวัดบ้านนา หลวงพ่อชื่นวัดมาบขานะครับผมจำไม่ผิดนะครับ รูปลักษณ์เป็นหลวงพ่อโสธรนะครับเป็นหลวงพ่อโสธร ข้างหลังก็เป็นเห็นว่างานพุทธพัทธสีมาอันนี้อันนี้รูปลักษณ์เป็นพระพุทธพระพุทธชินราชเนาะรูปเหรียญคล้ายๆกันเนาะ
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
ลักษณะอืมลักษณะคล้ายกันแล้วก็เท่ากันเลย เท่ากันเลย
ข้างหลังก็ศูนย์สามเหมือนกัน
ข้างหลังก็ศูนย์สาม
เหลือหลาย
นี่ก็ ชุดนี้ก็ ไปเรียบมาแล้วนะครับเหรียญเนี่ยดวง มีเส้นเกษาด้วย แต่เส้นเกษานี่เป็นของ
หลวงปู่แช่มหลวงพ่อแช่ม
ของพุทธแช่วัดดอนยายหอมนะครับอืม
ครับผม
นี่ก็เป็นพระนี่ก็หลายแสนแล้วนะครับหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์รุ่นแรก นะครับใครสนใจก็สั่งได้นะครับ อย่าลืมนะครับมีพระ น้ำพริกอร่อยนะครับกินทานอะไรก็อร่อยกับข้าวเหนียวร้อนๆแล้วก็ ข้าวสวยร้อนๆนะผมแซ่บภูทรนะผมสนใจก็สั่งได้นะครับน้ำพริกเผาสูตรเด็ด
แล้วก็ปลูกเท่าไหร่อ่ะ
กระปุกละยี่สิบห้าบาทไม่แพงอ่ะยี่สิบห้าบาทนะครับผม
ยี่สิบห้าบาทนี่ยังไม่รวมค่าส่งใช่ไหม
ใช่ใช่ถ้าสั่งเยอะก็อาจจะส่งฟรีประมาณนี้
อ๋อ
สั่งเยอะอาจจะส่งฟรี <laughs> ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมกับจารย์วิทย์นะครับผมขอลาไปชมไปก่อนนะครับ ครับแค่นี้ครับขอลาไปชมไปก่อนนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
โอเค